สวัสดีครับพี่น้องครับ อามือนี้สิพาพี่น้องเบิ้งฝนครับพี่น้องครับ ฝนตกแห้งครับมื้อนี้ อาเบิ้งครับ ตกแห้งทั้งโดนครับพี่น้องครับ ไปเบิ้งครับ นี่ครับ หัวมาเบิดครับ เบิ้งครับ ฝนตกแห้งครับพี่น้องครับ เบิ้งครับน้ำไหลทางครับพี่น้อง เต็มไปเบิดครับพี่น้องครับ นี่ครับ น้ำไหลพาทางเลยครับ ตกโดนครับพี่น้องครับ เบิ้งครับ ออกไปใส่ไม่ได้ครับทั้งโดนทั้งแห้งครับพี่น้อง รู้สึกว่านี่วันเดียวครับตกแห้งครับ ตกแห้งทั้งโดนครับพี่น้องช่วงเช้าครับพี่น้องครับ ตกอยู่ประมาณ เป็นชั่วโมงแล้วครับ ตอนนี้ยังตกอยู่ครับพี่น้อง ไปทางไปเลยครับ นี่ครับน้ำไหลทางครับพี่น้องครับ เต็มไปหมดครับพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ฝนตกแห้งครับทั้งแห้งทั้ง ทั้งแห้งทั้ง โดนครับพี่น้อง น้ำท่วมบ้านเลยครับ <laughs> หลังบางหลังน้ำท่วมครับ <laughs> นี่ครับ เป็นไง ฮะ น้ำขึ้นไหลล้วนไหลล่วงเนี่ย
คนดีครับคนดีครับ
โอ้ฝนดีครับ ตกช่วงเช้าครับพี่น้องครับ นะครับ
น้ำขึ้นท่วมบ้านแล้ว
ตกทั้งโดนทั้งแห้งครับ ว่าไปหาสิบเอ็ดบ่
นี่ป้ากับกุ้งก็ได้เลย
ฮะ
นี่ป้ากับกุ้งก็ได้คน
อ้าวเขาว่าไปหากุ้งบ่
น้ำท่วมที่หลวงเขา
โอ้
ไปดามน้ำท่วมที่หลวงก็ได้จริงๆ
เดินครับ ไปตามทางมาเลยครับพี่น้อง อ่าถนนมาเลย <laughs> นี่ก็ตามร่องครับเนี่ย ไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่ นี่เป็นท่อครับเนี่ย ตอนนี้เป็นท่อครับ ท่อฝังมาแต่ ไรทางครับ ไหลบุญบุญเลยครับพี่น้อง ไหลออกไปพุ่นครับ ไหลลงไปหนองครับ ตอนพอยายบ้วนกับท่วมบ่นี่ <laughs> สงสัย ปลาก็สิลงแล้วมั้งครับนี่ ฝน ตกแห้งกันนี่ ปลาน้อยก็ลงครับ แต่ว่าไม่ไปหาปลาครับพี่น้องครับ นี่ ถ้าให้พี่น้องเบิ่งครับ ปีนี้มีมือนี่ครับ <laughs> ตกโดนตกแห้งครับพี่น้อง นะครับ โอ้ ครับสี่แยกครับพี่น้องครับ สี่แยก ทางนี้ก็ท่วม ถนนมาเลยครับ <laughs> ทางนี้ก็ท่วมถนนมาขึ้นกันครับ ไหลตามถนนครับ นี่ครับเป็นท่อครับไหลลงท่อดีครับ ไหลลงมาท่านครับไหลอาบถนนมาเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับ ทางนี้ก็ไหลลงไปนี่ครับ นี่เป็นสี่แยกครับพี่น้องครับ สี่แยกครับ นี่ในบ้านครับพี่น้อง <laughs> เอาให้พี่น้องเบิ่งพ่อสมควรครับ บางที่อาจจะออกไปทางนอกอะ <coughs> มีโอกาสครับไปเบิ่งน้ำที่ มันไหลอยู่ น้ำห้วยครับ แต่ค่าฝนนี่ครับจะได้ไปไม่ไปครับ ฝนอ่อนลงแล้วครับพี่น้องครับ ยางเลาะเบิ่งครับ
ไม่ถ้าภาพเหมือนแม่
เสียงเสีย นะฝนตกแห้งครับ ฝนตกแห้งครับซื้อน้ำสิเข้าบ้าน ฝนตกแห้งครับออกไปเบื้องหน้าครับ ออกไปเบื้องหนองปลาครับพี่น้อง ออกไปเบื้องหนองปลาที่เลี้ยงไว้ น้ำมันสีล้นบ่ครับ ตกแห้งตกโดนครับพี่น้องครับ เอามาหอดดอนแล้วครับหอด สวนแล้วครับหอดสาเรื่องปลาแล้วครับนี่ เบิ้งครับ น้ำครับ เต็มหมดเลยครับน้ำ <laughs> น้ำไหลครับพี่น้อง นี่ครับล้นถนนครับนี่ พ้อยล้นถนนครับ คู่เขาเจ้าขาดมากครับพี่น้อง ล้นถนนมานี่ครับ โอ้ นี่ครับ สาที่เขาเจ้าเลี้ยงปลากะ โละลงมาเลยครับนี่ นี่ครับ นี่เป็นทอครับ มาเบิ่งยันน้ำล้นเข้าสาครับพี่น้อง นี่มันหล่นมันหล่นลงมานี่ครับนี่ มันยังบ่ยังมันยังบ่ทันเข้าสาครับพี่น้อง <laughs> เกือบเข้าสาครับพี่น้องครับ เขานิดน้อยอยู่ครับนี่นี่ค่อย หล่นลงมาเข้าสาครับพี่น้องครับนี่ ฟัง หล่นมานี่ครับ หล่นมานี่แล้วมานี่ เข้าสาลงมานี่ครับนี่ เดี๋ยวครับต้องมาปลา สิออกสาป่ะครับนี่ แสดงว่าน้ำล้นคู่ทางนั้นครับ ครับ น้ำไหลเลาะสาบ้านนี่ครับเนี่ย โอ้เห็ดตรง ตกแข้งทั้งตกโดนครับพี่น้อง กรีดยาง ทุกใส่หยอดบ่ทันครับ <laughs> ด้านหน้าสาปลาครับ ด้านหน้าทางสาครับพี่น้อง ยังบ่ล้นพี่น้องครับ เกือบล้นครับพี่น้องครับ น้ำเข้ามายังบ่ทันหลายครับ เดี๋ยวฝนก็เศร้าก่อนครับ ยังบ่ทันล้นครับพี่น้องครับ เสียผาดังกัดไว้สิครับเนี่ย ทางนี้ล้นเต็มหมดเลยครับเนี่ย ถนนเขาหน้าเพิ่นก็ล้นครับ คอน้อยๆอยู่นี่ครับเนี่ย โอ้โหว่ามันไหลอย่างอัดมันบ่ เดี๋ยวเบิ่งก่อนครับ เบิ่งครับ น้ำล้นถนน น้ำล้นออกไปเลยครับนี่ เต็มไปเลยครับน้ำ ล้นถนนเขาหน้าเพิ่นครับ แล้วเขาสา สาบ่ล้นครับพี่น้องใครอยู่ โอ้ กล้วยสุกแล้วครับนี่ สิตัดเอากล้วยแล้วพี่น้องนี่ นี่ล้นตัดนี่ครับ ถนนนี่ครับ ถนนเข้ามานี่ครับล้น แต่ว่าสาบ่ล้นครับ น้ำไหลเข้ามัน มันเศร้าไหลก่อนครับพี่น้อง <laughs> ดีแล้ว ปลอดภัยครับ ครับไปเบิ่งห้วยที่เคยตึกแหครับพี่น้องครับ ของน้องครับ นี่ครับ น้ำมันหล่นมาเลยครับพี่น้องครับ ห้วยครับ น้ำท่วมไปเลยครับพี่น้องครับเนี่ย น้ำเต็มไปหมดครับ <laughs> โอ้ นะครับ เบิ่งข้างหน้าฝายครับพี่น้องครับ เบิ่งครับ นี่ครับหน้าฝายครับพี่น้องครับ ล่นคู่ฝายก็ไผ่เลยครับเนี่ย บ่เห็น สันคู่เลยครับ มีแต่น้ำเต็มไปเลยครับเนี่ย นี่ครับ น้ำครับพี่น้องครับ ล่นลวดไปเลยครับ ไหลลงมาห้วยพี่ครับ ไหลลงเลย ลงไปห้วยพุ่นแล้วครับ ลงไปถ้ำพุ่นแล้วครับพี่น้อง วันนี้ฝนตกแห้งครับทั้งโดนครับพี่น้องครับ ก็เลยมาไทยพี่น้องเบิ่งครับ ทางขามก็ล้นครับ <laughs> ทางพระเจ้าขามไปฟังทางนั้นครับ ล้นไปเบิดครับพี่น้องครับ มื้อนี้น้ำไหลขนาดครับ หาเบิ่งน้ำครับพี่น้อง <laughs> ได้เอาฟัง สิมาลอยน้ำบ่ ฮะ
เอา
นี่สวนน้องไส้ครับพี่น้องครับน้องชาย
ไอ้เอานับตังไปให้ พี่อ่อนเบิ่งแล้ว ไปลงน้ำมาครับ เปียก
ปังสิลอยน้ำบ่ ฮะ เออ เพื่อไปลอยน้ำเพื่อเล็กๆเพื่อ เพื่อลอยเพื่อ
คือว่าท่านหลายวะ เสียมัน
บ้าน คือล้านครับ <laughs> เลี้ยงไก่ อยู่ทางนอกครับอยู่ทางป่าหยางครับ ฝั่งซ้ายครับ
โอ้ยเคยตีไว้
<laughs> เลี้ยงไก่
มันจะเคยตีนี่
<laughs> มีแต่ไก่ตี ตัวละ
คือมาสี่พันห้าพัน
ขายไปทีละสามพันสี่พันว่า
โอ้ย
นี่ไก่พญาล้านครับ อย่างตะไก่ตีครับคนมาไก่ตี ตีหูตีตา
มาคุณมา
พม่า
คุณมาคุณมา เออลงมาเร็วลงมาเร็ว
พญาหลง ฮะ เด้อ
เอาลงอยู่ลงซ้ายเข้านั่นนี่ เขาเดียวเขาสวนนี่
รถก็บ่ติดครับพี่น้องครับ <laughs> แบต
เขาเดียวเขาอู้นี่
แบตกับเบิดครับ
นี่เสื่อม
<laughs> รถไฟล่า
ตั้งไฟได้ครับ ติดแต่ว่าหมดขึ้นเลยขึ้นกับตีไปแล้ว ออกมาว่ามาติดอีก
บ่เจ็บไฟครับแบตบ่เจ็บไฟ สงสัยไดชาร์จบ่ชาร์จมั้งนี่ ไดชาร์จบ่ชาร์จ รถแจ้เข้าไปสี
ทุกคนว่าเลย
ฮะ
ทุกคนว่าเจ้า
ครับเบื้องน้องหมู่บ้านครับพี่น้องครับ นี่ครับน้ำเต็มแล้วครับพี่น้อง นี่ครับเต็ม น้ำเต็มเพียงนี้ครับพี่น้องครับ นี่ครับ ไปเบื้องวังตาน้ำครับพี่น้อง ตาน้ำที่ไหลออกครับพี่น้องครับ ครับ หนองน้ำล้นครับ น้ำที่มันไหลออก ลงไปหาห้วยครับพี่น้อง ครับ ไหลลงไปนี่ครับพี่น้องครับ หนองหมู่บ้านครับพี่น้อง หนองสาธารณะครับ ครับ วัดสะพานครับพี่น้องครับ สะพาน น้ำก็เต็มอยู่ครับ นะครับ สะพานไปให้ไปหน้าครับ น้ำไหลเต็มครับ เข้าบ้านครับพี่น้องครับ นี่สะพานครับ นี่เขาเรียกว่าห้วยซุ่มสร้างครับพี่น้องครับ ห้วยซุ่มสร้างครับ น้ำไหลครับพี่น้องครับ ครับ ห้วยซุ่มสร้างครับพี่น้อง เวลาครับไหลมาจาก หนองน้ำล้นพุ่นละครับพี่น้องครับ ขับมาทั้งห้วยซุ่มสร้างเนี่ยครับพี่น้องก็ไหลลงถ้ำครับ ไหลลงถ้ำก็ไหลลงโขงครับ ลงขาดครับ ฝนตกแห้งครับ ตกโดนพร้อมครับพี่น้องครับ ก็เลยมา ถ่ายพี่น้องมึงครับ พี่น้อง <laughs> บ่ได้เฮ็ดคลิปมาตั้งอาทิตย์หนึ่งครับ พอบ่สบายครับวินหัวครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็มีก็มีโอกาสครับฝนตกแห้งครับ ก็เลยเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับ วินหัวก็สบายเคยแล้วครับพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้นำเด้อพี่น้อง สวัสดีครับ ไปแล้วครับบ๊ายบาย